รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับมาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองปี 91 นะครับ ตัวแรกๆหน้าตะแกรงนะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ น่าจะอาบน้ำมาแล้วนะครับ ก็เป็นข้อดีไปนะครับ ก็ใช้กันอีกยาวๆนะครับ กระบะหลังมีแม็ก liner ให้นะครับ มีคอกสแตนเลสให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็กให้นะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะครับ เครื่องดีก็ซีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้นะครับส่วนทรงองเอวถือว่าดีนะครับ รวมๆแล้วเท่าที่ผมมองจากรูป ถือว่ารถคันนี้ค่อนข้าง ทรงดีนะครับ ห้องเครื่องเครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คันนงคันหน้าถือว่าเดิมนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ รถมีพวงมาลัย power แต่เป็น power ติดตั้งนะครับ ก็ยังดีไปนะครับ ก็เป็นขับกันเบาๆไปนะครับ คันหน้าเป็นคันหน้าเดิมนะครับ เพจเดิมนะครับภายในถือว่าดีนะครับคนตรงโซนหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งคนนั่งและคนขับนะครับเบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับรถคันนี้นะครับ ภาษี 67 นะครับ ใช้กันอีกยาวๆนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่นะครับ 95,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอทามะกานะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้กับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ